แบรนด์ของอันนี้แบรนด์หลักของประเทศไทยเลยนะคะสำหรับ
อือหือ
Toyota Vigo คันนี้นะคะ ตัวนี้ปี
ที่แบบ ปีศูนย์แปด
ปีศูนย์แปดค่ะนะคะ
เป็นเครื่อง สามพัน
เครื่อง สามพัน
อ่า ได้ปีศูนย์แปด
อ่าฮะ
อินเตอร์คูลเลอร์ ตัวนี้ก็มีจมูกเนาะราคาก็อยู่ที่สามแสนสามหมื่นเก้าพัน
ใช่ อ่าฮะจัดราคาเท่าไหร่เอ่ย
บาทค่ะ
สามแสนสามหมื่นเก้าพัน
ใช่แล้ว
บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะสำหรับลูกค้าเครดิตดีก็กู้กู้เต็ม
อ่า กู้ได้เต็มใช่ค่ะ
ฟรีดาวน์เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ
ผ่อนได้สูงสุดก็ เจ็ดสิบสอง เดือน
เจ็ดสิบสองงวดกันไปเลยผ่อนยาวๆเลย
ผ่อนก็พอๆกันเนาะ หกพัน กว่าบาท
หกพัน กว่าบาทจ้ะตรงนี้นะคะ
ใช่แล้วสำหรับรถกระบะผ่อน หกพัน นิดๆ คือแบบ
อ่าฮะ
สบายๆ
จ้ะอ่ะเดี๋ยวเราดูรอบๆคัน
นี่เลยอะ ดูรอบๆ ยางแล้วก็แม็กเนาะของเขาก็นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าลูกค้าใส่มาเนาะ แม็กเดิมๆ
จ้ะ
ยางแม็กซีดเนาะ
เดิมๆเลยแม็กซีดค่ะเจ็ดหกศูนย์นะคะอ่ามาที่ด้านข้างเนาะตรงนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะ
โอ้โห นี่ ค่ะ
อ่ารุ่นใหม่ๆมาไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกแหละนะคะตอนนี้ยังรุ่นเก่าอยู่นะคะตอนนี้นะไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างมาที่
อือหือ อ่ะ บันได
บันไดนะมีบันไดเหมือนกันนะคะตอนนี้นะรถสูงอย่างที่แจ้งไปว่าต้องมีบันไดอยู่แล้วนะคะ
บันไดข้างนี่เลย อือหือ นี่อยากให้ดูพี่เดือนรถปีศูนย์แปดขอบยางประตู
อือฮึ ขอบยางขอบยางรีดน้ำนะคะตัวนี้นะ
คือแบบว่า นี่ ไม่ไม่ไม่มีแบบ
ยังใหม่ไม่มีรอยหลอกไม่มีรอยหลอ่กไม่มีรอยถลอกนะคะตัวนี้
ใช <laughs> ไม่มีแตก ไม่มีหัก
ไม่มีแตกลายงานะคะตัวนี้จอดในร่มตลอดนะไม่เคยแบบว่าจอดตากแดดนะคะไม่มีนะแทบจะไม่โดนแสงแดดเลยนะคะตัวนี้อ่ะเชิญค่ะตากล้อง
ใช่แล้ว เนาะ อ่า ดูมันเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้กันชนเนาะ
กันชนกันชนหลังค่ะ
<laughs> กันชนหลังกันเลย
นะตัวนี้ติดมาจากศูนย์แข็งแรงทนทาน
เนี่ย ใช่แล้ว
นะกว่าจะถึงตัวรถนี่โอ้โหหลายฟุตเลยนะ
แล้วที่สำคัญปีศูนย์แปด
อ่าฮะ
คือแบบไม่มีรอยไม่มีแบบรอยบุบคือใหม่ตลอด
ใช่ ใหม่มาก อ่าฮะนะคะไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยชัดเจนเลยนะคะตอนนี้นะไฟเบรกดวงที่สามชัดเจนนะเดี๋ยวเราขอให้ดูอ่ะตัวนี้เป็นตัว
อ่ะ ใช่แล้วเนาะ อือหืออ่ะ นี่เลย โอ้โห
E ด้วยนะคะตัวนี้
ดูแม็กไลเนอร์พี่เดือนรถปีศูนย์แปด
ดูไลเนอร์เขานะไลเนอร์ของ Toyota เลยนะโลโก้สามห่วงของเรานะคะตัวนี้
คืออันนี้ก็ไม่ต้องพูดมากว่ารถเขาด
ชัดเจน ถูกตู้อง
แลดีขนาดไหนรถสภาพขนาดไหน
ดูแลดี ไลเนอร์ไม่มีรอยเลยนะไม่มีรอยวางของหนักรอยถลายของของที่มันเสียดสีเลย
อือหือ ใช่คือเปิดมานี่ไม่ไม่เชื่อเลยว่าเป็นรถปีศูนย์แปด
ถูกต้องค่ะ
สำหรับคันนี้ด้านในของเขาก็จะเป็นสีครีมเนาะ เป็นเบาะผ้า
จ้ะ
โอ้โห ภายในของเขาก็พี่เดือนดูรถปีศูนย์แปด
จ้ะ ศูนย์แปด สภาพใหม่มากๆนะ
ใช่ คือไม่โทรมไม่มีรอยถลอกดูจากคอนโซลด้านหน้าหน่อยค่ะ
อือ ฮะ
นี่ อันนี้วิทยุซีดีทุกอย่างก็คือเป็นจาก Toyota แท้ๆเลย
ใช่ อุปกรณ์ในรถทุกอย่างใช้ได้หมดนะคะตัวนี้
ใช่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญไมล์วิ่งแค่ แปดหมื่นห้าพันแปดร้อยกว่าโล
แปดหมื่นโอ้โหปีศูนย์แปดวิ่งแปดหมื่น
ใช่ค่ะอันนี้เป็น
ตกปีละกี่พันเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวดูด้านในแคปของเขาหน่อยค่ะ นี่เลย ของทุกอย่างของเขาจะเป็น Toyota หมดเลย
อือหือ
นี่เลยค่ะ
พวกทุกอย่างตัวนี้เขาออกมาจากศูนย์หมดเลยนะคะตัวนี้
ใช่ ไม่เคยเปลี่ยน คือเดิมๆมาก คือทุกอย่างของเขาก็จะเป็นของ Toyota ทั้งคันเลย
อือหือวันนี้พี่เดือนกับน้องปุ้ยก็ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ